เพิ่งลงเครื่องมาจากทางกวางโจวครับ นั่งมาสามชั่วโมงนะฮะ ลูกค้าก็มารับจากสนามบิน บัดนี้เพิ่นก็ถามว่ากินหยังดี ก็เลยว่าแล้วแต่เพิ่น เพิ่นก็เลยว่า เอ้า คันซั้นกินข้างโรงแรม เป็นหัวกัวไหม เพิ่นว่า หัวกัวก็คือไอ้หม้อร้อนหม้อไฟบ้านเรานั่นล่ะครับ เออ ก็เลยว่าเอา เอาติล่ะว่าซั้น ก็มา โอ้โห ก็นึกว่าสิกินแบบธรรมดา บ่มีหยังธรรมดาในเมืองจีนอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เพิ่งเพิ่นมาพามากินเนาะ นี่เบิ่ง มีไอ้เนื้อนะครับ เนื้อก็เป็นเนื้อวากิวโกเบนะครับ ปลาหมึกเพิ่นก็เบิ่งปลาหมึกกุ้งเพิ่นก็สดสดมา เอามา เอามาให้เราต้มเป็นหม้อไฟเนาะ หม้อไฟก็สิเป็นหม้อไฟแยกนะครับ ของไผของมันนะฮะ บ่ได้กินหม้อเป็นหม้อไฟรวมนี่เบิ่งติล่ะ อลังการบ่ กินงัวเบิดเป็นโตพู้นเด้มื้อนี้ เออ เนี่ยเนื้อก็เป็นเนื้องัวนี่นะครับ เพิ่นก็เอามาเนาะ หม้อ หม้อไฟไผหม้อไฟมันก็ลวกจักคราว เพิ่นสิมีบอก บอกเบิดเดะว่าเนื้อชิ้นส่วนนี้นะครับ แปดวิ ชิ้นส่วนนี้ห้าวิ ชิ้นส่วนนี้สิบห้าวินะครับ มีบอกเบิด ส่วนน้ำจิ้มเราก็เป็นน้ำจิ้มที่อันนี้ก็ทางเพิ่นก็บ่ได้ไอ้ ไอ้กินแบบนี้หรอกนะครับ แต่ว่าทางคนไทยเราก็ชินเนาะ เราก็เอาไอ้พวกนี้ล่ะครับ ไอ้เจียงโหยว เอิ้นเจียงโหยวนะครับ ไอ้ เออ ซีอิ๊วขาวนี่ล่ะเนาะ ก็มาใส่ไอ้บักพริกซอยนี่ล่ะครับ เพราะว่าผมกินเผ็ดเนาะ เออ แล้วก็จะมีไอ้ซีอิ๊วขาวใส่กับ เอ่อ วาซาบิ นะ วาซาบิ นี่นี่นี่ อันนี้เพิ่นเนี่ยที่ขึ้นมาก็คือป้ายเขียนนะครับ บอกว่าอันนี้เป็นชิ้นส่วนอิหยังนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการไอ้ อ่า ลวกนะครับ หรือว่าจุ่มลงไปในน้ำร้อนนี่ใช้เวลาหลายปานใดนะครับ ซึ่งเบิ่งวัตถุดิบแต่ละอันนี่ก็คือเป็นพรีเมียมพู้นล่ะครับ มาแต่ละอย่างอย่างดีเลยนะครับ โอ้ มาลงเครื่องมาก็ประทับใจล่ะนะครับ เอ่อ นี่เราก็มากับสาวซัวเถาทีมงานเรานะครับ มานะฮะ อ๋อ